เมื่อเข้าไปชมอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ในบริเวณอรัญญิกแล้ว คนทั่วไปมักไปชมวัดพระนอน วัดพระศรีอิริยาบถ และวัดช้างรอบกันทุกคน ไม่มีใครที่คิดจะเข้าไปชมวัดกรุสี่ห้อง ซึ่งถ้ามองจากริมถนนในอุทยานประวัติศาสตร์แล้ว เหมือนเป็นวัดเล็กๆไม่มีความสำคัญแต่อย่างใด แต่เมื่อเข้าไปสำรวจบริเวณข้างใน วัดกรุสี่ห้องเป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมที่ทันสมัยที่สุด ในยุคกำแพงเพชรรุ่งเรืองสุดขีด คือราวพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ต่อ สองพัน มีหลักฐานทางสถาปัตยกรรมที่ไม่เหมือนใครในเมืองกำแพงเพชร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีเนื้อที่วัดไพศาลกว่าวัดอื่นในอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร คือกว่า หกหมื่นสี่พันสองร้อย ตารางเมตร มีวิหารขนาดใหญ่หนึ่งหลัง ขนาดย่อมสองหลัง มีเจดีย์ขนาดย่อมเรียงรายอยู่ด้านหน้าวัดถึง สิบสาม องค์ มีกุฏิที่มีลักษณะแปลกแปดหลัง มีศาลาโถงสามหลัง มีเวทคือส้วม หรือฐานอยู่มากมายกว่าแปดที่ มีบ่อน้ำขนาดใหญ่วางในทิศที่เหมาะสม ในทุกทิศห้าบ่อ และบ่อขนาดย่อม อยู่บนอาคารวิหารอีกสองบ่อ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของวัดกรุสี่ห้องคือ การที่มีพระวิหารขนาดใหญ่ ที่มีรูปทรงและสถาปัตยกรรมที่งดงามเป็นเลิศ สัดส่วนใช้สอยของห้องต่างๆในวิหาร ล้วนสมดุลยิ่ง และที่พิเศษสุด พื้นของวิหารปูด้วยหินชนวนอย่างงดงาม ดูกว้างขวางและแปลกตากว่าวัดใดๆในเมืองกำแพงเพชร พื้นที่ตั้งพระประธานมีขนาดใหญ่มาก มีพระพุทธรูปโกลนศิลาแลงขนาดใหญ่น้อย นอนเรียงรายทั่วพื้น บันไดด้านหน้ามีบันไดขนาดใหญ่บันไดเดียว บันไดด้านหลังมีสองบันได ในเขตพุทธาวาสมีกำแพงแก้วสูงใหญ่ขนาดท่วมหัวคน สูงและงดงามกว่าทุกวัด ด้านหลังวิหารไม่มีเจดีย์หรือมณฑปเหมือนวัดทั่วไป แต่เจดีย์ขนาดใหญ่จะไปอยู่ที่หน้าวัดถึงสิบสามองค์ เรียงรายเป็นหน้ากระดานล้วนงดงามนัก สิ่งที่แปลกและดูทันสมัยที่สุด คือการมีส้วมอยู่ในตัวอาคารของศาลา หรือศาลาสำหรับภิกษุสงฆ์ เราไม่เคยพบเห็นลักษณะของส้วมอยู่ในอาคาร การรักษาความสะอาดและการเก็บกลิ่น คงใช้ภูมิปัญญาที่ก้าวหน้ากว่าทุกวัด ในการแยกส่วนของการถ่ายหนักและเบา ไม่ให้ผสมกัน อันทำให้เกิดกลิ่นที่ไม่สะอาด เราพบที่วัดกรุสี่ห้องแห่งนี้ ในอาคารที่มีลักษณะเหมือนกุฏิขนาดใหญ่ มีการวางผังห้องและผังอาคาร อย่างบ้านจัดสรรในปัจจุบัน โดยมีห้องรับแขก ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องส้วมอยู่ในอาคารที่เป็นกุฏิขนาดใหญ่อย่างเหมาะสมและลงตัว เราไม่เคยพบวัดที่มีลักษณะเช่นนี้ที่แห่งใดในเมืองกำแพงเพชร หรือที่อื่นๆในเมืองโบราณ ผู้ที่สร้างและออกแบบวัดกรุสี่ห้องต้องไม่ใช่ธรรมดา เพราะไม่ได้ยึดจารีตในการสร้างวัดแต่โบราณ กลับมีการพัฒนาไปในรูปแบบที่ทันสมัย และยึดประโยชน์ใช้สอยเป็นสำคัญ ผู้ที่วางผังและออกแบบวัดกรุสี่ห้อง ต้องเป็นสถาปนิกชั้นยอดในยุคกระโน้นของเมืองกำแพงเพชร และเมื่อสำรวจอาคารและส้วมตลอดจนวิหาร ต้องสันนิษฐานว่า วัดกรุสี่ห้อง มีพระภิกษุจำพรรษานับร้อยองค์ในสมัยนั้น ท่านผู้ครองวัดหรือเจ้าอาวาสต้องเป็นพระที่มีสมณศักดิ์สูง หรืออาจถึงขั้นเป็นสังฆราชในเมืองกำแพงเพชร เพราะมีกุฏิที่พักขนาดใหญ่และครบถ้วน จึงน่าสนใจมาก บนวิหารขนาดย่อม มีบ่อน้ำลึกนับสิบเมตรอยู่บนอาคารที่มีหลังคา ท่านที่ไม่เคยมาชมวัดกรุสี่ห้อง โปรดแวะเข้ามาชม และเข้าใจในความฉลาดของภูมิปัญญาไทยในสมัยโบราณ วัดกรุสี่ห้อง จึงน่าจะเป็นวัดที่สำคัญ และยิ่งใหญ่ที่สุดในอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพบกับหญิงและท่านอาจารย์ Santi Apairach กันอีกครั้งนะคะ ในรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมค่ะ วันนี้นะคะเรายังคงอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะคะอาจารย์ แล้วก็จะมีวัดอีกวัดหนึ่งมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันด้วย ซึ่งอาจารย์บอกว่าวัดนี้นี่เพิ่งจะบูรณะไปเมื่อเร็วๆนี้เองใช่ไหมคะ
คงจะเสร็จประมาณหกเดือนที่ผ่านมานี่ฮะ
ค่ะ ก็คือวัดกรุสี่ห้องนะคะ
ครับ
สังเกตได้ว่าวัดนี้นี่พอเราเข้ามารู้สึกว่าจะเงียบมากๆ น่าจะเนื่องจากว่าคนเนี่ยยังไม่ค่อยรู้จักหรือว่ายัง คือเรายังไม่เคยนำเสนอด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ วันนี้นะคะก็เลยถือโอกาสนี้จะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมวัดนี้นะคะซึ่งมีความแปลกมากๆ คือแปลกกว่าทุกวัดในเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวต้องฟังอาจารย์นะคะ
นี่นะฮะที่ที่เราเรียกวัดกรุสีห้องเนี่ยพอเราผ่านถนนด้านหน้าเนี่ยนะฮะมันจะมีมีลักษณะของอาคาร มีเจดีย์กับวิหารอยู่สี่องค์อยู่ด้านนอกนะด้านนอก
ค่ะคืออยู่นอกคือติดกับถนนใช่ไหมคะ
ด้านนอก ด้านนอกวัดเลยเออติดถนนเลย หลังการขุดแต่งล่าสุดเนี่ยเขาพบพระพุทธรูปยืน พระยืนปางลีลานะฮะ องค์สูงประมาณศอกเศษๆเนี่ย น่าจะน่าจะถูกย้ายมาแล้วซ่อนอยู่ในในพงหญ้าเขาเขาพบล่าสุดนะครับแต่วัดนี้นั้นถ้าดูผิวเผินด้านนอกแล้วจะรู้สึกว่าเป็นวัดเล็กๆนะฮะแต่วันนี้เราเข้ามาใกล้ๆเรารู้สึกวัดนี้เป็นวัดที่ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ขนาดวัดพระศรีอริยบทขนาดวัดอาวาสใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในเลยนะคะอาจารย์
จ้ะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะเมื่อเข้ามาเนี่ย ประตูที่จะเข้าสู่ ตรงที่มีบริเวณเจดีย์รายเยอะๆนี่ต้องเข้าทางด้านข้างใช่ไหมคะอาจารย์ตามหลักแล้วประตูน่าจะอยู่
อืม เรายังสงสัยอยู่ว่า ทางมันมันแคบมากนะฮะมันแคบพอมันแคบปั๊บเนี่ย
ค่ะ
ทางเข้าอยู่ด้านข้างไม่ได้อยู่ตามตามยาวนะฮะอยู่ตามยาวไม่ได้อยู่ตามขวางด้านนี้ที่เราเนื้อประตูอยู่ด้านนี้นะครับ
ค่ะ
แต่สำรวจดูแล้วประตูมันอยู่ด้านนี้สองข้างเลยนะฮะ
ค่ะ
ภายใน ภายในกำแพงแก้วหรือในในประตูเนี่ยมันจะมีเจดีย์ลายเจดีย์ขนาดใหญ่นะฮะ
ค่ะ มีอยู่ประมาณกี่
ที่เราดูในบันทึกเขาไว้มีทั้งหมดสิบสามองค์
สิบสามองค์นะคะอาจารย์
คราวนี้เราเห็นสมบูรณ์แค่สามองค์เนาะ
ค่ะน่า
เห็นสมบูรณ์แค่สามองค์ที่ที่ไม่โดนพังนะฮะไม่ถูกพังวัดนี้เขาพบ
สามองค์
พระบูชาค่อนข้างเยอะนะฮะ
ค่ะ
ถ้าผมสันนิษฐานผมยังคิดว่าวัดนี้ น่าจะเป็นวัดของ ของพระผู้ใหญ่ อาจจะเป็นสังฆราชของกำแพงเพชรก็ได้นะครับอยู่ที่วัดนี้
ค่ะ
เหตุผลเดี๋ยวเราต้องไปดูกันโน้นว่า มีเวทหรือส้วมอยู่ในกุฏิเลยทีเดียวนะซึ่งเราไม่เคยพบเลย
ค่ะซึ่ง วัดอื่นๆนี่เราไม่เคยเห็นเลยใช่ไหมคะ
ฮะมีแต่อยู่ข้างนอกฮะแต่นี่อยู่ในกุฏิเลย
คือจะแยก
นะฮะ
ค่ะ
มีบ่อน้ำมีศาลาที่ที่ได้มาตรฐานด้วยนะฮะ ลองไปดูกันต่อฮะ
ค่ะอาจารย์คะวัดนี้นี่ที่บอกว่าแปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือปกติเนี่ยเราเห็นเจดีย์รายเนี่ยอยู่บริเวณหลังหลังวิหารใช่ไหมคะแต่ที่วัดกรุสี่ห้องเนี่ยจะอยู่ด้านหน้า
อ่า ครับ อยู่ด้านหน้าทั้งหมดเลยแล้วก็ เรียงไว้อย่างสวยงาม
ค่ะ
วิหารที่วัดนี้วิหารใหญ่ที่วัดนี้นะครับเป็นวิหารที่มีพื้นที่ใหญ่มากนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ตั้งบนฐานสูง และที่สำคัญคือพื้นของวิหารเนี่ยทำด้วยหินชนวนซึ่งเราไม่เคยพบในกำแพงเพชรเลยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวลองขึ้นไปชมเลยนะคะอาจารย์
วันนี้เราเราเราได้เห็นว่ามีหินชนวนที่กำแพงเพชร เนี่ยฮะที่ที่เราว่าแปลกในกำแพงเพชรคือ ที่สุโขทัยมีวัดอยู่วัดหนึ่งชื่อวัดพระเชตุพนที่มีหินชนวนนะฮะหินชนวนปูเป็นพื้นทั้งหมด
ค่ะ โอ้ขึ้นมาแล้วต้องบอกว่าวัดนี้นี่สวยมากๆเลยนะคะ
ฮะ มุมพื้นที่ของศาลาของวิหารเนี่ย มีลักษณะเหมาะสมมากเห็นไหมฮะ
ค่ะ
เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีขนาดพอเหมาะสำหรับทางสังฆกรรมได้อย่างอย่างดีมาก บริเวณนี้ที่สงฆ์นั่งนะฮะสงฆ์นั่งทั้งหมดนี่คือพระประธานประชาชนจะนั่งบริเวณนี้ได้ทั้งหมดนะฮะ ว่างใหญ่ไพศาลมาก
ค่ะถ้าพูดถึงนี่หญิงว่าวัดนี้น่าจะทันสมัยกว่าวัดอื่นๆที่เราเคยไปทำมาเลยนะคะอาจารย์
วัดนี้น่าจะ ใช้เทคโนโลยีสูงกว่าทุกวัด
ค่ะ คือปกติเนี่ย ไปตามวัดที่เขาก็จะปูถ้าเป็นปัจจุบันก็คือพื้นปูนตรงนี้นี่ก็คล้ายๆเลยนะคะอาจารย์
พื้นปูนครับ อันนี้ก็เหมือนกับพื้นปูนแต่ปูด้วยหินชนวนซึ่ง
ค่ะ
โบราณคงจะสวยมากแหละครับแต่ขณะนี้เขาเอามาบูรณะแล้วเอามาเรียบเอามาเรียงใหม่นะก็จะมีลักษณะงดงามนะงดงามมาก
แต่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะคะอาจารย์
ดูเราจะเห็นว่าช่องเสานะฮะช่องเสาก็ใหญ่ ที่จะทำศาสนพิธีได้อย่างสบาย ฐานพระประธานใหญ่มาก
ค่ะ
คงจะเป็นชิ้นส่วนอยู่ข้างบนนะฮะที่ที่ข้างบนฮะฮะ
ร่องรอยยังมีอยู่ยังมีอยู่นะคะ
รูปทรงยังมี